ก็ซุ้มฟาร์มใหญ่ๆช่วงนี้ก็ปบเท้าเข้ามากันเรื่อยๆนะครับก็ล่าสุดพี่เปิ้ลของเรานะครับผมก็ได้บอกว่าสำหรับพวกผมนะครับก็อยากสร้างสีสันอยู่นะครับนัดประวัติศาสตร์ของวงการก็ให้ผมดูสิอ่าว่าจะของจริงหรือเปล่าพวกผมก็สู้มือได้สุดเหมือนกันรับรองสุดป้ายโอ้โหก็บอกเลยว่าช่วงนี้มากันรัวๆมากันทีๆสำหรับซุ้มฟาร์มใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับที่อยากจะมาสร้างประวัติศาสตร์ผมเชื่อว่าเดี๋ยวอนาคตเราได้เห็นคู่หนักๆแรงๆกันอีกแน่นอนนะครับก็ยังไงก็ฝากเชียร์ของเสี่ยเปิ้ลพรุ่งนี้นะครับสิงห์สำอางนะครับนำทีมโดยเพชรนำโชคเสี่ยเปิ้ลเพชรนำโชคนะครับก็ใครที่อยากชมคลิปย้อนหลังถ่ายทอดสดนะครับทางเข้าหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับขอบคุณครับ